มะขามกับขนุนให้เป็นรสมะขามกับขนุน
รู้ไหมช่างตั้มเท่าไหร่ลุงบอก5,000
ถามมันเบิ่งมันเหงาบ่ถุงเงินถุงทองมันตอบ
ให้ใช้ทะเบียนกลางนี่แหละทะเบียนกลางมัน
ไม่ลุงจริงๆมันต้อง
วันนั้นนะรถมันไปบ้านชิดนะ
มันจะมนเป็น
เพราะว่าจะเป็นป้ายมุกป้ายอะไรเนาะ
เรียก
คนนอกพื้นที่มาแล้วนี่
เดี๋ยวมันก็ยาว
วันที่ไปบ้านชิดนะเรียกให้เข้า
ไม่เคยตัด
ริมถนน
ถ้ายิงสระบ่อยเลยยาวไว
คิดว่า
ปล่อยกับป้ายกรุงเทพ
มันกลางเนาะ
ของแอดลม
ป้า
เล่นใส่ก็ได้นะ
ป้าแดงส่งมาให้ตอนค่อยเลี้ยงไอ้
ขนุนมะขาม
อ๋อ
มันอันนี้มันหมาใหญ่ไว้หมาโตไว้อันนั้นน่ะ
หมามันโตไว้
อันนี้มันแค่นี้เนี่ยเนาะลุงเนาะไม่โตเนาะ
กินต้องเอาซ้ำนี่นะ
อันนี้กำลัง
ใช่ ตัดผมขัดใจพ่อกับแม่ไหม
ถ้าซื้อใหม่ไม่
ดูภาพอยู่
ถ้าซื้อใหม่ไม่ถูกนะลุงเนาะ
เขาก็ไม่เข้าใจเขาเล่นเขาไม่รู้ว่าคือเขาไม่เคยตัดเขาบอกเขาไม่เคยตัด
เหมือนหมีขั้วโลก
ไม่ให้ตัดผมก็ไม่ให้ตัดเลย ถ้าบอกไม่เคยตัด
ไม่บอกครับผมก็เลย
ก็น่าจะบอกว่าไม่เคยตัด
ผมจะไม่ให้ตัดเลยบอกงั้นไม่เป็นไรครับงั้นก็ไม่ตัดแล้วกันฉีดแต่วัคซีนให้
เขากำลังฟันเขาฟันน้ำนมจะหลุดเขาเลย
ครับเปียก
ตัดเลยมัดเลยบาทนี้
มันเป็นเหมือนหมีขั้วโลกเหนือน้อยๆอ่ะนะหน้าเต็มๆนะ เวลามันหันหลังให้ยิ่งเหมือนเด้อ
อันนี้คือไปตัดมาใหม่เหรอ
ทรงนี้มันทรงหมีขั้วโลกเหนือเลย
มาวันนี้เพราะว่าเราก็อาบน้ำให้ตลอดเนาะ
ถึงรอขนาด
ไอ้นั่นนะไอ้ตรง ขนตรงคอมันหายไอ้ตรงหัวมันหาย
ตรงหน้าผากวะ
หัวมัน
หน้ามันจะเหมือนกับนี้นะมัน หน้า ขนมันออกมา
ขันแก้ว
อย่างงับไปลูก
ตัวอ้วนๆหัวเล็กๆเหมือนหมีขั้วโลกเหนือ
สวัสดีครับพี่สองพี่ดุดดาวนะครับพี่เจมส์สวัสดีครับ
ใหญ่ใหญ่น้ำขนได้นี่นะ
ไปอาบน้ำให้นะตัวน้อยหนึ่งเนาะ
เนี่ยครับลุงทรงที่เขาเคยตัด เนี่ยครับมันเป็นทรงนี้ที่ตัดที่ระยองครับ
พี่ชัยอันนี้เขาเรียกว่าทรงอะไร
จริงๆมันต้องมีทรงแบบมน
โอ้จะกลมๆแบบนี้เลย
ใช่มันต้องกลมนี่ตัดที่ระยอง
แต่แบบนี้มันก็สวยเนาะ
ใช่จริงๆปอมเมอร์เนี่ยเขาจะตัดทรงเนี้ยครับ
พันอะไรครับพันอะไรครับพี่ชัย
ปอมเมอริเนียน
ปอมเมอริเนียน
ตัดผมผิดทรง
ตัดผิดก็เลย
ตัดขนผิดทรงนะคะ
เลยเลี้ยงผมขนใหม่
ไม่ได้ตามใจ
ทรงเคยตัด
ทรงที่เคยตัดก็จะเป็นกลมๆนะคะตอนนี้ก็เป็นแหลม
มัน
ตุ๊กตาเนาะ
มันไม่ลมอ่ะพี่มันลงไหมอ่ะ
ตอนแรก
เมื่อเช้าผมก็ไปเดินแล้วรอบหนึ่งไม่เจอ
รถเข็นกับ
มันต้องรอให้มันลมมาเหมือนวันที่ว่าพายุเข้าน่ะ
ๆรถเข็นก็ลุงให้มานะคะลุงให้รถเข็นมาเป็นรถของขนุนมะขามเก่านะ
รถเข้าไปก่อน
รถของขนุนกับมะขามหมาลุง
ขนุนมะขาม
ค่ะ
ใช่ไหม
ลุงชื่อหมาของลุง หมาน้อย
โตไวมาก
มาบ่ทัน มาทันนี่กี่
3 เดือนนี้โตเป็นหนุ่มเลย
ช่วยลุงได้เลยวันนี้
ที่เด็กรถเจ้ายังไปไล่เล็กนะฮะ เร็ว
สวัสดีครับบอกเจ้าที่บอกต้นผมก็บอกปู่อยู่เมื่อคืนโดน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ลง
ขอบคุณทางช่องหนูนาพาไปดูและนมเปรี้ยวกกอกนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เจอกันใหม่นะคะ
ไปเลย
คลิปนี้ก็ชมลุงพลดูน้อง ถุงทองนะคะหมาป่อมอยู่ในรถ
จะอยู่ยอดไหนบ่ยังบ่